วันนี้นะคะกิฟจะมาแนะนำแอป Youpik ค่ะ จ้ะแอป Youpik เนี่ยเป็นแอปในเครือเดียวกับ Lazada เลยเนาะคือสินค้าในนี้ค่ะต่างจาก Lazada ตรงที่ว่า Lazada ใครจะลงขายก็ได้แต่ว่า Youpik อ่ะต้องเป็นเจ้าของถึงจะมาลงขายได้ไม่ใช่ว่าใครจะมาลงขายก็ได้เนาะงั้นเรามั่นใจว่าได้ของชัวร์ 100% ได้ของดีโอเค Youpik อะค่ะปกติจะมีเป็นผู้ใช้แอปเนาะกับเป็น Youpiker Youpiker อะคือคนที่ซื้อของแล้วได้ค่าคอมด้วยอะค่ะ หรือไม่ไปแชร์อย่างเงี้ยได้ค่าคอมคือได้เปอร์เซ็นต์เยอะอย่างเงี้ยค่ะเนี่ยค่ะนักช็อปช็อปกับ Youpik Choice อัปเดตเป็น Youpiker จะได้เงินคืนแชร์ต่อก็ได้ค่าคอมสมมุติว่ามีคนมากดซื้อเราก็ได้ค่าคอมด้วยอะค่ะปกติอะค่ะจะเป็น Youpiker ได้ต้องซื้อของตั้งแต่999 บาทซึ่งเป็นของที่เป็น Youpik Choice เนาะแต่ว่าเนี่ยเขาเอามาเซลล์ตอนนี้มันเหลือบางตัว499อย่างตัวเนี้ยค่ะ Nobico เนี่ยค่ะรอบที่กิ๊บมาซื้อเนาะเป็น Youpiker อ่ะคือมัน999อ่ะมันปวดใจตรงเนี้ยมันเหลือแค่499 บาทเองอะค่ะ ตัวเนี้ยถ้าใครซื้อไปก็กำไรเลยเนาะ แล้วตัวเนี้ยค่ะเครื่องทำความสะอาดรูขุมขนเนี่ยดูเร้าใจเนาะ679 เองคือมีสินค้ามาใหม่เป็น Youpik Choice เยอะมากตอนที่กิ๊บมาซื้ออ่ะมันของมันไม่เยอะเท่านี้แต่ว่ารอบเนี้ยคือเขาจัดมาเต็มเลยเนี่ยซาบีน่าอย่างเงี้ยค่ะ799อย่างเงี้ย คือมันดูดีมากอ่ะ ดูเหล็กก็มีนะ ของใช้ประจำบ้าน <laughs> ก็คือถ้าใช้ก็ไม่ต้องมีดูเมกไหม ดูจากลูกสองแล้วคงไม่ได้ใช้ <laughs> เนี่ยค่ะ ก็ดูเนาะคือของมันเยอะมากจริงๆแล้วพอเราซื้อปุ๊บเราได้เป็น Youpiker ด้วยเนี่ยอย่างเงี้ยที่คุณเห็นหน้าจอเนี่ยโหมัน work มากเลยนะคือกิ๊บมาเป็นเขาเรียก Youpiker ก็จะพอถ้าสมมุติมีคนมาซื้อกิ๊บก็จะได้เงินอย่างนี้เลยนะเป็นคอมมิชชั่นเนาะการจ่ายมันไม่ได้จ่ายเลยมันจะจ่ายภายใน14 วันถ้าเกิดไม่มีใครมาเปลี่ยนของอะค่ะเนี่ยดูซาบีน่า ไร้โครง เร้าใจปะล่ะ499 ลองมาเทียบนะบางตัวค่ะคือมันถูกกว่าใน Lazada ใน Shopee อีกนะอย่างกิ๊บเคยเอาไอ้ตัวเสื้อใน wireless ไปเทียบอะเห็นไหมราคาเต็มอยู่750เราซื้อวันนี้499อย่างถูกอะ เร้าใจเนี่ยค่ะถึงแค่30นะ30 เมษาเนี่ยราคาพิเศษแถมได้เป็น Youpik Choice คือ Youpik Choice ไอ้ Youpiker ได้เป็น Youpiker ด้วยได้คอมมิชชั่นได้อะไรคือมันก็มีโอกาสหลายอย่างนะแล้วก็เราอะลงทุนรอบเดียวใช่ไหมเราซื้อสมมุติเรามีของที่ถูกใจแบบเช่นผ้าอ้อมมีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็คือได้เงินคืนตลอดเนาะมันเยอะสุดแล้วแหละตอนเนี้ยคือกิ๊บยังไม่เห็นแอปไหนให้เงินคืนอย่างนี้เนาะแล้วของก็เยอะขึ้นเยอะเลย จ้าก็ใครสนใจก็ทักทายมาแล้วก็เดี๋ยวกิ๊บจะวางโค้ดไว้นะในคลิปเนี้ยก็คือใส่โค้ดกิ๊บจะได้ค่าส่งอะค่ะค่าส่ง30 บาท2รอบเนาะ คุ้มมากจริง มาดูนะคะโอ้โหเราใจ อะไรเนี่ย กระเป๋าตังใช้แล้วรวย อ่ะ เดี๋ยวค่อยแวะไป <laughs> ดู นี่นะคะ sample เนาะ มาทักทายมาดูเองเนาะ เออ จ้า แค่นี้จ้า หวัดดี